กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบนะพี่มีพระให้พี่พี่ๆเลือกหาเลือกชมหลายองค์นะพี่หลายองค์วันนี้พระเก่าๆแบบสวยๆทั้งนั้นเลยพี่เนี่ย ฝากช่องนะพี่ช่องกับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับ สนใจติดต่อนะพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะครับพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะฟรีทั่วไทยนะครับ หรือว่าท่านพี่ๆจะแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะครับพี่ นี่ครับมีพระสวยๆทั้งนั้นเลยพี่องค์แรกครับพี่ไม่ต้องรอช้าเลยพี่เนี่ยอันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่สุดนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเสือหมอบนะครับพี่นี่ รุ่นเสือหมอบนะครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับพี่นี่ นี่ครับสวยๆเก่าๆเก็บเก็บเนื้อหามังสาแบบสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ เลี่ยมกรอบกันนงกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ ข้างหลังก็เป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยพี่นี่ เก่าๆเก็บเก็บสวยๆเนื้อหามังสาแบบ คมชัดเลยพี่นี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับ นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปแล้วครับเป็น ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่แบบนี้นี่สวยๆ เลี่ยมกรอบแบบเก่าๆครับนี่ครับนี่เนื้อหามังสาแบบปิด ทองแบบสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ เก่าๆแบบ คราบแบบเก่าๆยังอยู่นะพี่นี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่นี่ นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ นี่องค์นี้ครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่องค์ถัดไปเลยพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อมุ้ยป่ะครับ หลวงพ่อมุมนะครับพี่หลวงพ่อมุมนี่ นี่ครับหลวงพ่อมุมอายุ แปดสิบเก้าปีนะครับพี่นี่แบบนี้สวยๆเก่าๆนี่ครับ เนื้อหามังสาแบบคมชัดนะครับเส้นคมๆแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อมุมนะครับพี่นี่ นี่เก่าๆเก็บๆนี่ครับ นี่ศรีสะเกษนะครับพี่หลวงพ่อมุมนะครับพี่นี่ ปีสองห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับพี่นี่ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่ห้าร้อยบาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปครับพี่ องค์ถัดไปเป็น <coughs> หลวงพ่อไปนะครับพี่นี่หลวงพ่อไปปีสองสองสี่สองสี่เจ็ดเจ็ดแปดนะครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะครับพี่นี่เก่าๆเก็บเลี่ยมทองแบบ เก่าๆเลยพี่นี่เก่าๆจากบ้านเลยพี่นี่คราบนู่นเรียกว่าคราบเก่าๆแล้วคราบจากหิ้งอะพี่นี่ครับแบบนี้เลยพี่นี่ นี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับพี่นี่หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ หรือผมพูดผิดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่นี่เก่าๆเก็บๆสวยๆแบบนี้นะครับในเนื้อหามังสาแบบชัดๆอย่างนี้เลยพี่นี่ นี่ครับดูกันยาวๆแล้วพี่นี่ นี่ครับนี่หลวงพ่อไปนะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปเป็นอาจารย์นำนะครับพี่ นี่เป็นอาจารย์นำนะครับ นี่ครับ วัดดอนศาลาปะครับพี่พัทลุงนะครับพี่นี่ อายุ แปดสิบห้าปีป่ะครับพี่ปีสอง สองห้าหนึ่งเก้านะพี่นี่แบบนี้เลย นี่ครับ พระอาจารย์นำนะพี่พระอาจารย์นำนี่เก่าๆเก็บเก็บเนื้อหามังสาแบบคมชัดเลยนะพี่นี่พัทลุงนะครับ นี่ครับปีสองห้าหนึ่งเก้านะพี่ นี่ยันนูนๆยันคมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ครับเก่าๆเก็บเก็บเนื้อหามังสาแบบ ทะลุทะลุอย่างนี้เลยพี่นี่นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับ องค์ถัดไปเลยพี่ นี่ครับ <coughs> อันนี้เป็นหลวงปู่ สุขปะครับเป็นรุ่นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับรุ่นแรกอันนี้รุ่นแรกนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ ปีสองสี่หกหกนะครับพี่นี่แบบนี้นะพี่ หลวงปู่สุขนะครับ ปีสองสี่หกหกนะครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่ นี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับพี่ฟรีนะครับ นี่ครับจันสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ หลวงปู่สุขนะครับพี่นี่ นี่เป็นรุ่นแรกปะครับพี่นี่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่นี่ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ <coughs> องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่องค์ถัดไปเป็น หลวงปู่เอี่ยมปะครับพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่แบบนี้เลยพี่อันนี้เป็นเนื้อเนื้อทองแดงปะครับพี่นี่แบบนี้เลยพี่ <coughs> เป็นยันยันสี่นะครับ นี่ครับเก่าๆเก็บเก็บเนื้อหาแบบ สวยๆแบบนี้ครับเลี่ยมกรอบมาแบบกันนงกันน้ำกันสนิมกันทุกอย่างครับพี่ นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ เส้นคมชัดนะพี่นี่รอยยงรอยยันแบบ สวยๆนะพี่นี่ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปเลยพี่เป็น เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญอันนี้รุ่นรุ่นสองนะครับพี่ <coughs> รุ่นสองวัดกลางบางแก้วครับพี่นี่ เนื้อนวะนะพี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับพี่นี่ นี่สวยๆครับนี่ เลี่ยมกรอบแบบ สวยๆนี่ทองทองแบบสวยๆพร้อมห้อยคอเลยพี่นี่สวยจริงๆองค์นี้ครับนี่คมๆเลยครับพี่นี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับพี่นี่รุ่นสองนะครับพี่นี่ นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะครับพี่นี่เหลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนี่ นี่ข้างหลังเป็นยันนะครับพี่นี่รุ่นสองนะครับพี่ นี่ครับเหรียญเจ้าสัวนะครับนี่เนื้อนวะนะครับพี่นี่ นี่ครับเก่าๆเก็บๆอย่างนี้เลยครับพี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เก้าร้อยบาทแล้วกันพี่ องค์ถัดไปเลยพี่เป็น อันนี้เป็นอะไร เชือกอะไรนะถักเชือกอะพี่นี่ถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นี่ถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนี่ครับ นี่เป็นถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนี่ นี่เก่าๆเก็บเก็บเนื้อหาครับเก่าๆอย่างนี้เลยพี่ มวลสารแบบสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ครับถักเชือกถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นี่ นี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รู้เพิ่มเติมก็ add ไอ ดีไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้ครับพี่ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมาด้วยครับพี่นี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยนะครับพี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ <coughs> องค์ถัดไปแล้วพี่นี่อันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะประสามเรียกว่าสามไตรมาสป่ะพี่นี่ถ้าผมพูดผิดกันไหนก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับนี่เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่นี่ครับ นี่เนื้อหามังสาแบบโอ้โหร้อย เขาเรียกว่าร้อยร้อยเก่าๆแบบร้อยแตกเก่าๆเก่าๆเลยพี่นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับรอยแตกเก่าๆสวยๆแบบนี้นี่ เนื้อหามังสาแบบโอ้โหทะลุทะลุอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยพี่นี่ สามไตรมาสนะครับสมเด็จสามไตรมาสนะครับพี่ขาโต๊ะสามไตรมาสนะพี่ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่นี่สวยๆเก่าๆเก็บๆนี่ครับเนื้อหามังสาแบบ เก่าๆแน่นอนนะพี่นี่ นี่ครับเลี่ยมกรอบ <coughs> สวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่แปดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่องค์ถัดไปแล้วเป็น ปิด อะไรนะปิดตาหลวงปู่ไข่ปะครับนี่วัดเชิงเลนนะครับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนี่เลี่ยมกรอบมาแบบ กันน้ำสวยๆแบบเก่าๆแบบอย่างนี้เลยพี่นี่ นี่ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยหลวงปู่ไข่แล้วพี่นี่ นี่ครับเก่าๆเก็บๆนี่ครับสวยๆแบบนี้นะพี่ข้างใน กันน้ำเลยพี่นี่เลี่ยมกรอบกันน้ำเลยพี่นี่ นี่ครับ ข้างหลังแบบ สวยๆเลยพี่นี่หลวงปู่ไข่ปิดตาหลวงปู่ไข่แล้วพี่ วัดเชิงเลนนะครับพี่นี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับองค์ถัดไปเลยพี่ นี่เป็นหลวงปู่สวงนะครับนี่ครับเดี๋ยวหลวงปู่สวงนะครับรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ นี่รุ่นหนึ่งเทวดาเดินเดินดินนะครับพี่นี่ สวยๆแบบนี้แบบนี้หลวงปู่สวงนะครับนี่ เนื้อหาคมๆแบบนี้เลยพี่นี่ เก่าๆเก็บเก็บแบบ สวยๆเส้นแบบนูนๆเก่าๆนี่ครับ ด้านหลังนะครับยันแบบ สวยๆเลยพี่นี่รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งเทวดาเดินดินนะครับพี่หลวงปู่สวงนะครับนี่ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่ง ปันให้พี่ที่หกหกร้อยบาทแล้วกันพี่ไปแบ่งกันไปครับพี่นี่ อันนี้องค์ถัดไปเป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ป่ะครับอะไรข้างในเป็นแบบ ลายเออแล้วซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เอ่อลายกระหนกสองหน้าพี่ นี่ครับ สองหน้านะครับอันนี้สองหน้านะครับนี่ครับ อันนี้เป็นสองหน้าลายกนกสองเอ ซุ้มกอนะครับ สองหน้านะพี่หน้าหลังนะครับพี่นี่เนื้อหามังสาแบบ มวลสารสวยๆแบบนี้เลยเก่าๆแบบ เก็บๆแบบนี้เลยพี่เนี่ย นี่สองหน้านะพี่ ด้านหน้าด้านหลังนะพี่นี่ครับ เป็นลายกนกนะพี่ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ นี่ครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่แต่เรียกว่าสองหน้าพี่ <coughs> องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปแล้วครับพี่ นี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับอันนี้พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรพิมพ์หน้าแก่ป่ะครับนี่ร้อยร้อยเก่าๆร้อยกดนิ้วมือแบบอย่างนี้เลยพี่นี่เก่าๆเนื้อหาคมชัดแน่นอนครับพี่ นี่ครับดูมวล มวลสารแบบเก่าๆแบบนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าคาบหิ้งคาบอะไรยังอยู่นะพี่ เก่าๆจากหิ้งนะครับนี่ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับพี่ นี่รอยกดแบบนิ้วมือโบราณโบราณนะครับพี่นี่ นี่ครับ พระผงสุพรรณสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่ หกร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่องค์ถัดไปแล้วพี่เป็น เป็นพระลีลาพระ เม็ดขนุนป่ะครับพี่หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่ นี่ครับหรือว่าพันพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ นี่ครับพระลีลาเม็ดขนุนป่ะครับพี่นี่ สวยๆเก่าๆแบบมวลสารแบบเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ด้านหลังนะครับนี่ นี่ครับ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่นี่ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับองค์ถัดไปเลยพี่ นี่เป็นนางพญานะเป็นนางพญาพิมพ์เข้าตรงป่ะครับพี่นี่องค์ใหญ่ๆอย่างนี้แบบนี้แบบนี้ครับ แล้วพิมพ์อันนี้พิมพ์ใหญ่ป่ะครับพี่นี่แบบนี้เลย นี่นางพญานะครับพี่พิษณุโลกนะพี่นี่ เก่าๆเก็บเก็บเนื้อหามังสาแบบ สวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ ส่องให้เห็นชัดๆเลยพี่ นี่ครับหรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่นี่ นี่ด้านหลังนะครับฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมาเลยครับอันนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบนะพี่องค์นี้ ผมแบ่งปันให้พี่ที่ หกร้อยบาทแล้วกันพี่เอาแบ่งกันไปครับ นี่ครับเป็นอันนี้เป็น พระปิดตาว่าหลวงปู่โต๊ะป่ะครับพี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยครับวัดประดู่วัดประดู่ชิมพีนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ เส้นสี <coughs> นี่ครับสวยๆแบบนี้ครับนี่ เนื้อหามังสาแบบเก่าๆแบบเก่าๆคมชัดนะพี่นี่ นี่วัดประดู่ชิมพีนะครับพี่นี่ นี่ครับ หรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่นี่เนื้อหามังสาแบบ สวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับองค์ถัดไปแล้วพี่ เป็นนี้เป็น หลวงหลวงพ่อแดงนะครับพี่หลวงพ่อแดงรุ่นเลยคุกเข่าปะครับพี่ลูกคุกเข่านะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ นี่ครับปีหนึ่งเจ็ดปะครับพี่นี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ รุ่นคุกเข่าหลวงพ่อแดงรุ่นคุกเข่านะครับ นี่ครับโอ้โหแบบ เก่าๆเก็บๆเลยครับนี่ครับ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับนี่ครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่นี่ นี่ นี่ด้านหลังครับโอ้โหสวยๆครับ เก่าๆคราบเก่าๆคมๆอย่างนี้เลยพี่นี่ นี่ครับ ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านหรือว่ากดกระดิ่งเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะพี่นี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่องค์ถัดไปแล้วครับเป็น เหรียญอาแปะนะครับพี่นี่เหรียญอาแปะแบบนี้เลยพี่นี่ <coughs> นี่ครับเหรียญอาแปะครับคมๆแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ ทำมาค้าขายดีนะครับเหรียญอาแปะนะครับนี่แบบนี้เลยพี่ นี่ครับทำมาค้าขายแบบสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ เหรียญอาแปะนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเนื้อทองแดง ลมเอ้ยนะ เขาเรียกเนื้ออะไรผมก็ พูดไม่ถูกนะพี่ หรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงลมลมดำนะครับพี่ เหรียญอาแปะองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปก็เป็นเหรียญอาแปะเหมือนกันนะครับพี่นี่แต่เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่หรือว่าถ้าพี่ๆทราบก็ คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับพี่นี่นี่ สวยๆแบบนี้เลยครับนี่เก่าๆเก็บเก็บนี่รุ่นหนึ่งนะครับพี่นี่รุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญอาแปะนะครับ นี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะครับพี่นี่เก่าๆเก็บเก็บเนื้อหามังสาแบบสวยๆแบบนี้เลยนี่จังหวัดปทุมธานีนะครับพี่นี่เหรียญอาแปะ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปแล้วพี่ <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับนี่เหรียญเหรียญหลวงพ่อนายนะครับนี่แบบนี้นะครับวัด บ้านวัดบ้านแจ้งนะครับพี่นี่อยุธยานะครับพี่นี่แบบนี้เลยพี่ <coughs> นี่สวยๆเก่าๆเนื้อหาแบบคมๆเลยพี่นี่ดู ดูตรงดูตาแบบคมๆชัดเลยนะพี่นี่ นี่เก่าๆเก็บๆนี่ครับ วัดบ้านบ้าน แจ้งนะครับอยุธยานะพี่นี่ นี่ด้านหลังนะครับ ยันสวยๆก็เก่าๆแบบจะเก่าๆจากหิ้งนะพี่นี่ดู นี่ครับ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะพี่นี่ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับนี่ <coughs> นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ หกร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับแบ่งกันไปครับพี่องค์ถัดไปแล้วพี่นี่ครับ <coughs> นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โตะนะครับนี่แบบนี้เลยพี่นี่ นี่ที่ระลึกนะครับปีสองสองห้าหนึ่งแปดป่ะครับพี่นี่วัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่นี่ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โตะนะครับนี่ ข้างหลังเป็น พัดยศป่ะครับพี่ข้างหลังเป็นพัดยศนะครับพี่องค์นี้ <coughs> เป็นเนื้อทองแดงลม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 เออลมลม <coughs> ลมดำป่ะครับพี่นี่หรือว่าผมพูดรัวๆลิ้นๆพันๆหน่อยก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่นี่ นี่หลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ครับ ปีหนึ่งหนึ่งแปดนะครับพี่นี่หนึ่งแปดนะครับ อายุครบแปดสิบเก้าปีนะครับพี่นี่แบบนี้ยศข้างหลังเป็น หลังพัดยศนะครับพี่นี่หลังพัดยศสวยๆแบบนี้เลยนี่ นี่ครับ <coughs> องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ หกร้อยบาทแล้วกันพี่เอาไปครับนี่หกร้อยบาท นี่องค์ถัดไปแล้วครับพี่อันนี้เป็น หลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับพี่นี่เสมาเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับข้างหลังเป็น พัดยศเหมือนกันนะครับพี่นี่วัดประดู่ฉิมพีอันนี้เป็นเลี่ยมกรอบสวยๆแบบ เก่าๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเนื้อหามังสาแบบคมชัดเลยนะพี่นี่ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมแค่ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่วัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นี่ สวยๆข้างหลังเป็นพัดยศนะครับพี่นี่นี่สองห้า หนึ่งแปดนะครับพี่นี่นี่ครับ อายุครบรอบ แปดสิบเก้าปีนะครับพี่ขึ้นแปดค่ำในเดือนเลยเดือนห้าป่ะครับพี่นี่พัดยศนะสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ นี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมแค่ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะพี่นี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่ครับ องค์ถัดไปครับเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะครับพี่นี่องค์สุดท้ายครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อโตนะครับวัด สตือป่ะครับนี่แบบนี้เลยพี่ปีสองสี่หนึ่งหนึ่งสามถึงสองห้าหนึ่งสามนะครับพี่นี่แบบนี้เลยหลวงพ่อโตนะครับพี่ <coughs> นี่ข้างหลังเป็นพระพุทธไสยญาตินะครับพี่นี่ครับแบบนี้เลยครับนี่ปางนอนป่ะครับพี่หรือว่าผมพูดผิดกันนะก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้อนุสรณ์ครบหนึ่งร้อยปีนะครับพี่นี่หลวงพ่อโตนะครับพี่ <coughs> นี่ครับปีหนึ่งสามนะครับพี่นี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้แล้วพี่นี่ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ นี่ครับ <coughs> ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมาด้วยนะด้วยนะครับพี่ฝากกดกระดิ่งด้วยนะพี่เผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะพี่ แต่คลิปนี้ผมพูดลิ้นรัวๆไปก็ขออภัยด้วยนะพี่ นี่ครับ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนี่ย นี่พุทธพระพุทธไสยญาติเหรอครับนี่ปางนอนมาครับนี่ อนุสรณ์ครบหนึ่งร้อยปีนะครับนี่หลวงพ่อโตนะครับพี่ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้ครับ <coughs> องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ นี่ครับมีวันนี้ก็มีพระไอพีพีเลือกหาเลือกชมหลายองค์นะพี่สวยๆทั้งสวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ครับ นี่ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมาด้วยนะครับพี่สนใจติดต่อนะครับพี่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ฟรีนะฟรีทุกองค์ครับ นี่หรือว่าท่านพี่ๆจะ add ไอ ดีไลน์มาก็ได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะครับพี่ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิป อี พี ที่ยี่สิบนะครับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณครับผม